บัดนี้ วันที่ 22 มีนา 2568 ครั้งที่ 79 ข้าพเจ้า วิชดา โตไพบูลย์ รหัส 247 ได้ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทสวดที่ 1 ชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดที่ 2 บทบูชาพระรัตนตรัย Imāni sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Imāni sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Imāni sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทสวดที่ 3 บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทสวดที่ 4 บทสวดนมัสการพระเจ้า Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดที่ 5 บทสวดไตรสรณคมน์ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่ 6 บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทที่ 17 บทที่มหาสมัยสุตตัง Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho จตุนัง สุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตนะหิอายังโขภควาสเกวิหารติกติวัตุติมหาวเนมหตาภิกขุสักเครันติงปัญจมติภิกขุสเตเหทัพเหวะระหันเตหิทัสหิโลกธาตุหิเทวตาเยกุเยนะสันติปัจจาโหติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญญายมนุนาปยมติเยนะภควาเตนุปสังกเมยะมาอุปสังกมิตวาภควันโตสันติเกปัญเจคาถาภาเสยยามติอัตโขตาเทวตาเสยยาธาปินามภควาปุริโสสัมมิชิตังวาปหังปัสเสยะภาษาทิตังวาปหังสัมมิเสยะเอวเมวะสุทาวาเสตุเอเทเวสุอันตริยหิตาภวันโตปุระโตปาตุหาอัตโขตาเทวตาภวันโตอภิวาสิตวาเอกมันตังอาคังสุเอตมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถาอาภาสีมาสมายโยปวัณณสมิงเทวากายาคมากตาอาคาตาภาอิมังทัพ ธรรมะสมายังทัก สิตาเยวะอปราชิตกรรมตังเอทะโขอปราเทวตาพันโตสันติเกอิมังคาถาอาภาสิตาระภิกขโวสมาคทังสุจิตตังอัตโนทุกมะกังสุราเต ราถีวาเนตาหิอาเคตวาอิทิยานิอาคันติปฏิตาติอาสโขอปราเทวตาพันโตสันติเกอิมังคาถาอาภาสิเจตวาขีลังเจตวาปะขีลังอิทขีลังโอทหัต อเนชาเตรันติสันทาวิวาลาจกุมัตตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขอปราเทวตาพันโตสันติเกอิมังคาถาอภาสิเยเกจิพุตังสารนังคตาเสนาเตขมิสันติปะปายะมูหุปหายะมนุสังเฮหังอเทวากายาปริภูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตติ เยคุเยนะภิกขเวทัสเสสุโลกธาตุเทวตาสันติปติตาภะ คาถาคตังทัศนายาภิสุหังขยาเยปิเตภิกขเวอเหงสุอติตามทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานะเอตระมาเยเทวตาสันติปติตาอเหสุงเสยยะตาติไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวสันติสันติอนาคตามทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวันตานะเอตระมาเยวะเทวตาสันติปติตาภวิสันติเสยยะธรรมเอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายนานามิจิตยิสามิภิกขเวเทวกายนานามามิเทเสสามิภิกขเวเทวกายนานามามิตังสุนาถาสาสุกังนมัสสิกโรธาภาวิสามิเอวันทันเตติโหเตภิกขุภวันโตปัญจโสติภควาเอตทโวจาสีโลกมนุกัสสาปิยะถากุมากตาสิตาเยกีตาสิริคัพพลังปฏิตตาคมาหิตาพุถุสีหาวาลสีลาโอมหังหาพิสัมมุโนโอทาปนมาสาสุทาวิปัสสนมนาสีลา พินโยปัจจสเตตตวาวเนกปิรวัฏเวตโตอมันตยีสัทธาสาวเคสารเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเยเตจักขปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปะดูอาหุงยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตมัทากุสหสังอาทารันตริงสตังเอเคสหสานาอมนุสานมัทสุงอเปเกนันตมัทากุงทีสาธพาบุตตาอาสุงอามจัสปายายาวจิตาจตุมาตโตอมันตยีตตาสาวเคสารเนระเตเทวากายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเด โวหัง กิตตยิสามิ คีราหิ อนุปุพพโส สัตตะสหัสสาวะ ยักขะภุมมา กปิลวัฏฐเว อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสัสสิโน โมทมานา ภิกามุ ภิกขุนัง สมันติง วนัง ชะสหัสสา เขมาวตายักขานานัตตวัญญิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสัสสิโน โมทมานา ภิกามุ ภิกขุนัง สมันติง วนัง สาตาคีราติสหัสสะยักขานานัตตวัญญิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสัสสิโน โมทมานา ภิกามุ ภิกขุนัง สมันติง วนัง อิเจเตโสสะสหัสสายะขานานัตตวัญญิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสัสสิโน โมทมานัง ภิกามุ ภิกขุนัง สมันติง วนัง เวสามิตาปัญจสัตตายะขานานัตตวัญญิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสัสสิโน โมทมานัง ภิกามุ ภิกขุนัง สมันติง วนัง กุมภีโรราชคาหิโต เวปุตตัสสานิเวสนัง พิญโยนัง สัตตสหัสสัง ยะขานัง อัปปยีรูปัสสติ กุมภีโรราชคาหิโต โสปะคะสมันติง วนัง ปุริมันจติสังราชาตัลละโตปัสสาสติกัมพพานังอธิปติมหาราชายะสัสสิโต พุตตาติตาภควโวจนะมา มหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสติโนโมทมานังอภิกามุภิกขุนังสมันติงวานังสีนันจัตถิสังราชาวิรูโทตัปปสาสติคุมพันธานังอธิปติมหาราชายะสัสสิโตพุตตาติทัตถะภวโรอิจนะมะมหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสติโนโมทมานังอภิกามุภิกขุนังสมันติงวานังปัจฉิมันจัตถิสังราชาวิรูปักโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายะสัสสิโต ปุตตาติถาภควโวจนะมหามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันมัตโตยัสสติโมทมานังภิกามุภิกขุนังสมันติงวานังอุตตาราที ทิสาราชาคูเวโรตัปปสาสติสขานาติปติมหาราชายะสัสสิโตปุตตาติทัตถะภควโวจนะมหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสติโนโมทมานังอภิกามุภิกขุนังสมันติงวานังปุริมาทิสังทรันโหวิเน ทักษิเนนะวิรูทาโกปัจฉิเนวิรูปาโกกุเวโรอุตลังทีสังจตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทีสะทัทัลละมนาอังคังสุวะเนกปิลวัฏเวตังสวายาวิโนทาสะอาคูวัจจานิกาสถามายาคูเกนถูเวเคนถูวิทูจวิทูโตสาจันตโนกามาเสโถจะกินนุมัทุนิมัทุจะปนาโทโอปามัจโยจะเทวสุโตจะมาตลิงจิตตเสโนจะขบโบนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสีโขเจวติมพลูสุริยาวัชตะเอเตจันเขจราชาโนคบพาตหาภาชุภิโมทมานาภิกามุภิกุนางสมันติงวินาอาถาคูนาลสานาคาเวสาลาสหตภกากรรมรัส สตาลาอาคูปายาคาสหายาติพิยามูนาทัตตรัฐาจะอาคูนาคายาสัตติโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมันติงวานังเยราคะราเชสหาสาหารันติทิพาทิชาปคีวิสุทธัจจักขุเวสะ ยะสาเตวนามัชฌาปัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสานามังพยายันตทานาคะราชานามาสิตุปันนโตนะมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวัจหิอุปวยะยันตานาคาสุปันนา สารณมะกังสุพุทธังชิตังวชิราเถนะสมุทังอสุราสิตาคาตโลวาสะวะเสติอิทิมันโตยัสสติโนกาลกัญชา มหาพิสมาอสุราธานาเวคัสสาเวปจิตติสุจิติจะปนาลาโทนมุจีสห สตันจะปริปุตานังสพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภลิงเสนังราหูพัทธามุมาคามุงสมโยธานิพัทธันเตภิกขูนังสมันติงวินังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคามุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจยัสสะสาสหาเมตตากรุณกายิกาอาคูเทวายัสสะทิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสเพนานัตตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสะทิโนโมทมานังอภิกามุงภิกขุนังสมันติงวานังเวสูจะเทวาสหารีจะอาสมาจะทุเวยามาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยาสูปนิสาเทวาสุริยามาคูปุรคิตานักขันตานิปุรคิตวาอาคูมันทาพลาหากาวาสุนาวาสโวเสปุตะโกปาคาปุริทังโกทัสเสเตทัสสะทากายาสเพนานัตตวัญโยอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสติโนโมทมานังอภิกามุงภิกขุนังสมันติงวินังอาถาคูสหาภูเทวาชาลามัชชิสิขาลิวาอาทิกากาจาโรชาจะอุมาบุภานิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอัจชุตาจะอเนจกาสุเนยะรุจิราอาคูอาคูวาสาวาเนชิโนทัสเสเตทัทากายาสเพนานัตตวัญญิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสติโนโมทมานังอภิกามุงภิกขุนังสมันติงวินัง สมานา มหาสมานา มนุสสามนุสสุตมาคีฆาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายาสัตติโนทัสเสเตทัสหกายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมทมานังอภิกามุภิกขุนังสมันติงวินังสุกาอารุหารุณาอาคูเวคณสาสหะโอทาตะเคยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสธามัตตาหารัคชามิสกาจยสัตติโนทนายาอาคาปชุนโนโยทีสาภวิวัสติทัสเสเตทัสหกายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสติโนโมทมานังอภิกามุภิกขุนังสมันติงวินังเขมิยาสุติดายามากันทกาจยัสสติโนคัมพิปกาลามาเสถาโชติวานาอาสวานิมาลติโนอาคูอาถาคูปารานิมิตาทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสติโนโมทมานังอภิกามุภิกขุนังสมันติงวินังทัสเสเตเทวานิกายาสเพนานัตตวนิโนอามันวะเยนะอาคันจุเยจันเขทัสสิสาสหัส ปวุฒชาติมัคคีลังโอคตินะมนาสวังทักเขโมคตาลังนาขังจันถังวาสิตาสิตังสุภามาปรมัตโตจะบุตโตอิทิมโตสหาจันนุกมาโลติโสจับโสปาคะสมันติงวานางสหสาพามโลกานังมหาพามทิติทัติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสัสสิโตทัสเสทอิสระอาคูปันเจกาวัสวัติโนเตสัญจมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตเตสินเทเทเวหามเกมาลเสนาอภิการอันปัสหัตกันหามันที่ยังเอถากันหาถาพันธถาราเคนะพันธมัตุสมันตาปริวาเลถามาโวมุจิงถาโคจิงนางอิติตถามหาเสโนกันหาเสนาเปสยิงปารินาต ตาลามาหัจจะสลังกตวาเพระวังทาถาปาวุตโกเมโถทานะยันโตภวิชุโกตถาโสปัจจุมาวันติสังคูเทอาสยังวะเสตัจจะสปายายะวคิตวันจตุมาตโตมันตยีสัทธาเสาเคสารเนระเตมาละเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขเตชะหะปมะกลุสุตวาพุทธศาสนางวีตาลาเคหิปะกะมุงเนสังโลหัมปีอิทยุงสัพเพวิชิตสังฆามาพยาติตายัสสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวเกเตชเนสุตาติ บทสวดที่8ธรรมจักกัปปวัตตนสูตรเอวเมสุตังเอกังสมิยังภควาภาลสียังอิติหาติติขเมมิคตเยตระโกภวะตวัติยาภิกขุอมันเตสิทเวเมภิกขเวปันอันตาปัตติเตนะเสวิตาพายโยจายังกาเมสุกามะสุขัตในการนิโยโคยิโนคาโมโกชุนโยอเนโยอนาตสัญญโตยาจังอัตลิถานุโยโคทุโขอเนรีอนาตสัญญโตเอเตเตภิกขเวอุอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตอภิสัมพุทธาจักขุกุณญาณกุอุตมัญญาอภิยายะสัมโพธายะนิทายะสังวัตติอาตมาจัสสะภิกขเวมัชฌิมาปฏิทาตถาคเตภิสัมพุทธาจักขุกุณญาณกุอุปสมายะภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัปคังคีโกมัตโคเสยทิตังสัมมาทิฏฐิสัมมากัมปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีวสัมมายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิทา กาขาเตนะสัมพุทธาจักขุกนิยานะกุอุสมายาภิญญายาสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอีทางโขปนะภิกขเวทุกขยะสัจจังชาติวิควาชาลาปิตุขามรัมปิตุขังโสกปริเทวทุกขโตมายาสาปิตุขาปิเยสัมปโยโคทุโขวิปโยโคสุโขยัมปิทังนวลตัมปิทุขังสังคิเตระปตุหานาคันธาทุขาอีทางโขปนะภิกขเวทุมุโยอายสัจจังยายันตันหาโปโนทวิกานันทิราคตังอาตาตาดาตาลาพินันทินีเสยทางพามตันหาภวตันหาวิภวันตันหาอีทางโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโทอายสัจจังยันหาเยวะตัณหายะเสสาวิราคานิโคโรจาโคปนิสัตโคมุเตอนาลโยวิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรคามินีปฏิปทาอายสัจจังอายเมวะอริโยอัปคังคีโกมัตโคเสยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังโกทุกขริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทปฏิยานังทปฏิปัญญาทปฏิวิชาทปฏิอโลโกทปฏิตังโกปนิทังทุกข อริยสัจจัง ปะเยยันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขาริยสัจจัง ปะเยยาตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ อิทัง ทุกขสมุทโย อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ปหาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ปะหีนันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ อิทัง ทุกขสมุทโย อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกตัมปันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ อิทัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจัง ภาวิตันทันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขมิคามินีปฏิปทา อริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ยาวันกิวัญจะเม ภิกขเว อิเมสุ จตุสุริยสัจเจสุ เอวันติปริวังกัง ทวาสกาลัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสนัง นาสุวิสุทธัง อโหสิ เนวะตาวาหัง ภิกขเว สเทวเก โลเก สมาละเก สพามะเก สัทธมามิง อปชายะ สเทวมนุสยานุตตรัง สัมมาสัมพุทธิ อภิสัมโธ ปัจจัญญาสิง ยะโต จักโขเม ภิกขเว อิเมสุ จตุสุริยสัจเจสุ เอวันติปริวังกัง ทวาสกาลัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสนัง สุวิสุทธัง อโหสิ อัฏฐาหัง ภิกขเว สเทวเก โลเก สมาละเก สพามะเก สัตตมะพามิ อปชายะ สเทวมนุสยานุตตรัง สัมมาสัมพุทธิง อภิสัมโธ ปัจจัญญาสิง ญาณัญจะเม ทัสสนะ อุทปาทิ อาคุมเม วิมุตติ อายมติมาชาตินาทินาธานิ บูทพโวติ ทพโวจะภวาตมนาปัญจวิคาภิกขุภวันโตภาติตังวินันตุงอิมัตสมิงไปนะยานะปนรัตมะเตอายมโตโกทัญญาสวิราชังวิตมาลังธรรมจักขุทปาทิยังกิจิสมุทัยธรรมสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัตติเตภควตาธรรมจักเกกุมาเทวสาเวตุงเอตัมภวตาภานาสียังอิติกเมมะเขยในอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปริวัติยังสัมมเนนะวาพัมมเนนะวาเทเวนะวามาเรนะพัมมุนาวาเกนะเจวาโลกัสมิติกุมานังเทวนังสตังตุตวะจตุมหาราชิกาเทวสัมสาเวตุงจตุมหากานังเทวนังสตังตุตวาตวิจาเทวสัมสาเวตุงทวิสานังเทวนังสตังตุเดยามาเทวสัมสาเวตุงยามานังเทวนังสตังตุวาทุวิตาเทวสัมสาเวตุงทุวิตานังเทวนังสตังตุตวานิมาลติเทวสัมสาเวตุงนิมาตินังเทวนังสตังตุวาปาเลนิวัตเทวสัมสาเวตุงปาเลนิวัตตินังเทวนังสตังตุวาพามกายิกาเทวสัมสาเวตุงเอตัมภวตาภารสียังอิติกเมมิขาทะเยนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปริวัติยังสมเนนะวาพามเนนะวาเทเวนะมาเลนะวาพามนาวาเกนะสวาโลกัตมิติเตระเตนะคเตนะเตนะหุเตยะ พรหมโลกา คัพโภ อัพภุกัญจิ อายัสสะ ทัสสะสหัสสิ โลกธาตุ สังกัปปิ สัมปะกัมปิ สัมปะเวที อัปปโมจะ โอฬาโร โอภาโส โลเต ปัตตุวารัม เทวานัง เทวานุภาวัง อัตถโข ภวาทา อุทานัง อุทาเนสิ อัญญาสิวัตโก โกธัญโย อัญญาสิวัตโกธัญโย อิติ อิติ อัตยังมัตตโก โกธัญโย อายัสสมโต โกธัญญะ อัญญาโกธัญโย เปตวานะมามัง อโหสีติ บทสวดที่ 9 พุทธานุสติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ บทสวดที่ 10 ธรรมานุสติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ บทสวดที่ 11 สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ บทสวดที่ 12 สักกัตวา สักกัตวา พุทธรัตนัง โอสถัง อุทะกัง วะรัง หิตัง เทวามนุสสานัง พุทธเตเชนะ โสตถินา นัสสันตุปัททวา สัพเพ ทุกขา วูปะสะเมนตุ เต สักกัตวา ธัมมรัตนัง โอสถัง อุทะกัง วะรัง ปะริลาหูปะสะมะนัง ธัมมเตเชนะ โสตถินา นัสสันตุปัททวา สัพเพ ภยา วูปะสะเมนตุ เต สักกัตวา สังฆรัตนัง โอสถัง อุทะกัง วะรัง อาหุเนยยะ ปาหุเนยยะ สังฆเตเชนะ โสตถินา นัสสันตุปัททวา สัพเพ โรคา วูปะสะเมนตุ เต บทที่ 13 ชินบัญชร ชยาสนากตา พุทธา เจตวา มารัง สวาหานัง จตุสัจจะลภัง รัสสัง เย ปิวิสุ นราสภา ตัณหังคราทโย พุทธา อัฏฐวีสติ นายกา สัพเพ ปติโต ไมหัง มัตตะเก เต มุนิสสรา สีเส ปติโต ไมหัง พุทโธ ธัมโม ทวิโรจเน สังโฆ ปติโต ไมหัง อุเร สัพพคุณากโร หะทะโย เม อนุโร สารีปุตโต จะ ทักขิเณ โกณฑัญโญ ปิฏฐิภาคสิง โมคคัลลาโน จะ วามะเก ทักขิเณ สวเน ไมหัง อาสุ อานันทราหุโล กัสสโป จะ มหานามโม อุภาสุง วามะโทตะเก เกสโต ปิฏฐิภาคสิง สุริโย ปะภังกโร นิสินโน สิริสัมปันโน โสภิโต มุนิปุงคะโล กุมารกัสสโป เถโร มเหสี จิตตวาทโก โส ไมหัง วัฑฒเน นิจจัง ปติฏฐาสิ คุณากโร ปุณโณ อังคุลิมาโล จะ อุปาลี นันทสีวลี เถรา ปัญจะ อิเม ชาตา นะระติ ติลกา มะมะ เสสาสีติ มหาเถรา วิชิตา ชินะสาวกา เอเตสีติ มหาเถรา ชิตวันโต ชิโนรสา ชลันตา สีเตนะ อังคะมังคะสันติตัง รัตนัง ปุระโต อาสิ ทักขิเณ เมตตสุตตะกัง ชะตัง ปัจจโต อาสิ วาเม อังคุลิมาลกัง คันธรปตินจะ อาดานายะ สุตตะกัง เสสนัง อาสิ เสสาปะการะจันตัง ชินานาวสังยุตตา สัพพะปะการัง กตาวา ตติทัชชันทานา พาหุดัง อุปัทวา เสสานิยัง ยันตุ อนันตชินะเตชะวะตะเม สกิเจนะ สทา สัมพุทธปัญชเล ชินะปัญชนัมนวิหารันติ มหิตะเล สทาปาเลนตุ มัง สัพเพเต มหาพุทธา อิเจวันโต สุคโต สุรักโข ชินานุภาชิตุปัตโต ธัมมานุภาชิตาริ สังโฆ สังฆานุภาชิตันตรายโย สัพธัมมานุภาปาลิโต จะมัง ชิตวันจเลติ บทสวดที่ 14 พาหุงมหากาฬ Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ pahārāvakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. บทที่ 15 ปัตตานิคาถา Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā sappāṇabhūtā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane, sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā.
บทที่ 16 เทวดาอุยยคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. บทสวดที่ 17 สุมังคลคาถา Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. บทสวดที่ 18 Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะ และอธิษฐานุภาพแห่งความเพียร และสองในการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู 68 ตลอดจนมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระฤทธิ์ สำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ